วัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดพลังงานของไพ่ให้ในหัวข้อเรื่องว่าเขาจริงจังกับคุณหรือเปล่าและเขาจริงจังกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยให้คุณนึกถึงคนที่คุณคบนะคะในใจนะคะและอธิษฐานจิตนะ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ แปลว่า อันนี้ไม่ใช่พลังงานที่ส่งถึงคุณนะคะ มาดูกันพี่หมอจะเปิดไพ่ให้10ใบนะคะ มาดูกันว่าเขาจริงจังกับคุณมากน้อยแค่ไหนเนาะค่ะไพ่ใบนี้นะขึ้นไพ่อัศวิน of the World เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจ เป็นอัศวินถือดาบเป็นว่าคนที่ค่อนข้างเรื่องเยอะ แล้วก็ชอบแบบ ชวนคุณทะเลาะอยู่ได้เสมอ เอาแต่ใจตลอดหงุดหงิดใส่คุณตลอดนะ แล้วก็มาดูกัน บางครั้งขึ้นไพ่ Eight of the World 8ไม้เท้าแปลว่าก็ให้ความสำคัญแต่กับเรื่องงานนะคะ แล้วก็บางครั้งไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนบางครั้งเขาไม่ค่อยสนใจคุณอะไรเงี้ย แล้วบางครั้งชอบให้เวลากับเพื่อนมากกว่าเนาะมาดูใบที่ 3 เลยนะคะ ขึ้นไพ่ Four of the World ด้วย แปลว่าบางครั้งเขาก็ชอบให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวญาติพี่น้อง และเหมือนเห็นว่าเราเป็นคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกบางทีก็น้อยใจเหมือนเราไม่ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขานะคะ มาดูใบนี้นะคะ ก็ขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะ แปลว่าเขาอะคุยกับเรา แต่เขาก็เหมือนมีตัวเลือกอื่นอยู่ แต่ตัวเลือกตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเลือกนะ เขามีตัวเลือกมีคนเข้ามาอยู่ แต่เขาก็คุยกับเราด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ดูจากพลังงานของไพ่เนาะ มันเป็นความรู้สึกว่าเขารักไหมรัก แต่เขาก็ชอบแบบเหมือนไม่ค่อยใส่ใจเรานะคะแล้วก็อยากอยู่กับเรา แต่เวลาคุยกันก็ชอบหงุดหงิดใส่นะคะ บางครั้งก็เหมือนมีคนอื่นมาคุยมาจีบ แต่เขาก็บอกเรานะ ว่าคนอื่นมาคุยมาแหย่มาหยอกเขาอะไรเงี้ย แต่บางครั้งก็เราก็แอบน้อยใจอะไรอย่างนี้เนาะ แต่เขาก็ไม่ได้ปิดบังคุณนะ ถามว่าเขาจริงจังไหมดูจริงจัง แต่มันยังแบบไม่ชัดเจนเนาะค่ะ ตอนนี้มาดูใบที่ 5 นะคะ เห็นไหมเขามีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วย หรือเหมือนแบบวางแผนเรื่องการเงิน การมั่นหมาย การตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันอะไรเงี้ย ก็คือมีการวางแผนเรื่องการเงิน แล้วก็เหมือนบางครั้งก็ เหมือน support เราในหลาย ๆ เรื่องก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้มาดูใบที่ 6 ใบที่ 6 ขึ้นไพ่ King of the World แปลว่าเขาอยากเริ่มต้นกับเรานะ ดูเขาจริงจังนะจริงจังจริงใจ แต่ต้องให้เวลาเขาหน่อยช่วงนี้เขาแบบอยากลุยเรื่องงาน อยากเก็บเงิน มองเกี่ยวกับเรื่องอนาคตนะมีคนอื่นมาจีบมีตัวเลือกอื่นแต่ก็ยังไม่สนใจแต่เขาก็บอกแล้วนะบอกเราแต่เราก็มีความรู้สึกบางทีก็แอบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะแล้วบางครั้งก็ให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวเขามากกว่าเราอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกเหมือนเป็นคนอื่นนะคะในใบนี้นะคะและบางครั้งชอบหงุดหงิดใส่คุณเสมอไพ่ใบนี้จะคล้ายๆกันหงุดหงิดและใส่อารมณ์เหมือนคุณต้องยอมเขาตลอดอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจในทุกๆเรื่องนะคุณก็เหมือนเป็นคนรับฟังแล้วก็ต้องคอยตามแล้วก็ต้องเดินตามเขาเหมือนเขาแบบมีบทบาทในการเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะกว่า นะคะ มาดูใบนี้นะคะขึ้นไพ่อัศวินหนึ่งไม้เท้านะคะอัศวินหนึ่งไม้เท้าเขาค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษเลยทีเดียวนะกับคุณขนาดเหมือนคบกันจริงๆแต่เขาไม่ฉวยโอกาสนะไพ่ใบนี้หมายถึงเป็นอัศวินเป็นแบบสุภาพบุรุษแปลว่าเขาไม่เคยฉวยโอกาสเลยเขาให้เกียรติคุณเสมอนะพลังงานของไพ่แปลว่าเขาให้เกียรติคุณเสมอนะมีอะไรก็บอกตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนไม่เคยฉวยโอกาสอะไรเลยกับคุณนะคะแล้วก็มีแต่คอยช่วยเหลือและ support คุณนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้ตัวเขาเองอะสถานะทางการเงินไม่ค่อยดีแต่เหมือนแบบอะไรที่ช่วยคุณได้เขาช่วยนะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแบบลุยเกี่ยวกับเรื่องงานเลยทีเดียวเนาะก็อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะสำหรับใครที่คบแล้วแล้วคบมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยบอกเลยว่า ถ้าไพ่ขึ้นใบนี้มีการวางแผนเรื่องงานเรื่องเงินหรือเก็บเงินหรือจะวางแผนเรื่องเงินอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการมั่นหมายด้วยนะแล้วไพ่มันตกใบนี้ด้วยเป็นพลังงานครอบครัวด้วยนะ เนาะตกใบนี้ด้วยพอรวมๆมันกลายเป็นว่าเขามีจุดมุ่งหมายลุยงานลุยเงินอยากแต่งอยากมั่นอะไรประมาณนี้ขนาดมีตัวเลือกอื่นมาก็ยังไม่ตัดสินใจไม่เขวนะเป็นคนที่แน่วแน่แต่เป็นคนเสียอย่างเดียวคือเป็นคนเอาแต่ใจถ้าคุณจะอยู่กับเขาคุณต้องยอมเขานะในทุกๆเรื่องนะอันนี้คือข้อเสียตอนนี้มาดูผลสรุปขึ้นไพ่ใบนี้ Hermit หมายถึงเขาอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบๆเฉยๆไม่ค่อยแสดงออกนะอาจจะทำให้หลายๆครั้งคุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือคิดว่าเขาอะไม่ได้รักคุณหรือให้ความสำคัญคุณอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่ในพลังงานไพ่บอกคุณจะรับได้ไหมถ้าเขาเหมือนแบบไม่ได้เป็นคนโรแมนติกนะไม่ได้เป็นคนแบบให้ความสำคัญคุณกับคุณแบบแสดงออกแบบโจ่งแจ้งนะอะไรเงี้ยเป็นคนแบบเฉยๆไม่ค่อยหือไม่อือแต่แบบเวลา ขอความช่วยเหลืออะไรช่วยอยากได้อะไรให้แต่ก็เป็นคนแบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยรักหรือไม่ค่อยสนใจคุณอะไรประมาณนี้แต่จะเป็นลักษณะผู้ชายที่แบบว่า รู้สึกยังไงชอบเก็บไว้ในใจนะแต่ถามว่ารักไหมรักชัดเจน แน่นอนนะคะ ขนาดมีคนอื่นมาก็ยังไม่เขวเลย บางทีก็บอกกับเราด้วยซ้ำว่าคนนี้มาคุยอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณรับฟังคุณก็รู้สึกนั่นแหละมีน้อยใจกลัวแฟนจะเขวก็มีแอบคิดอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะ ก็พลังงานนี้บอกเลยว่าถือว่าดีเลยทีเดียว แต่เขาก็มีข้อเสียคือเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกแล้วบางครั้งเอาแต่ใจชอบหงุดหงิดใส่คุณ แต่ชัดเจนหนักแน่นนะ เรื่องการออกนอกใจนอกลู่นอกทางไม่มีนะ เป็นคนมุ่งเน้นเรื่องงานเรื่องเงินทำอะไรเพื่ออนาคตนะคะ ถึงสถานะจะระดับปานกลาง แต่ถ้าอยู่กับคนเนี้ยนะมีโอกาสจะเดินหน้ามีโอกาสวันนี้มีเท่านี้แต่วันหน้าจะมีมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะก็ลองดูพลังงานของไพ่เนี่ยตรงกับคนที่มาดูคลิปนี้ไหมถ้าเกิดตรงและใช่เนี่ยคุณสามารถตัดสินใจและเดินหน้าได้เลยแปลว่าเขาค่อนข้างจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณส่วนเรื่องคนในครอบครัวแม่เขาหรือพี่เขาอะไรเขาเราก็อย่าไปสนใจในวันข้างหน้ามีโอกาสที่จะขยับขยายความสัมพันธ์เมื่อใกล้ชิดกันมากรู้จักกันมากก็ความสัมพันธ์อาจจะดีขึ้นนะคะสำหรับพลังงานนี้นะคะไพ่ก็บอกเลยว่าเขาจริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณนะต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ต้องเข้าใจเขาให้มากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่ามาดูพลังงานนี้มันตรงกับใจกำลังตัดสินใจที่จะเดินหน้าเรื่องความรักกับคนนี้นะคะก็รับพลังงานนี้ถ้าใครคิดว่าพลังงานไม่ดีก็พิมพ์ว่าขอให้ผ่านไปไม่ต้องรับนะคะก็นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดี